ได้ยินเสียงธรรมะอกแตกคนที่ดีมีปัญญาได้ยินธรรมะเป็นมงคลคนที่เลวที่สุดได้ยินธรรมะเป็นอัปมงคลก็คือนางยักษ์อกแตกนางผีเสื้อยักษ์ตายที่ชายหาดที่จังหวัดระยองนั้นขอฝากให้ไปคิดถึงพระอภัยมณีอยู่ไม่ได้ต้องหนีจากภรรยาที่รักจำใจจำจากรักยังไงก็ต้องจากเธอเธอเป็นยักษ์แล้วกลัวจะกินพี่ค่ะไปกินสัตว์ต่างๆมามากมายในที่สุดหาที่กินไม่ได้ก็ต้องกินพระอภัยมณีพระอภัยมณีจึงหนียักษ์สิงห์บุตรบุตรยักษ์ก็พาพ่อแหวกว่ายวารีไปเจอแม่เงือกต่อไปเหตุผลดังกล่าวนางยักษ์คือภรรยาถ้าใครมีโชคดีภรรยาเหมือนแม่แม่บ้านที่ดีและเป็นพ่อที่ดีเป็นขวัญใจพ่อขวัญแม่ขวัญพ่อแม่แก้วท่านจะได้ลูกแก้วลูกขวัญประจำจิตประจำใจประจำบ้านประจำเมืองไม่ว่าใครเพียงแค่แสนคิดท่านน้ำนั้นจะแผลงฤทธิ์เป็นเพศเป็น